รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ที่มีบางคนเขาเรียกแบบว่าพี่เป็นศาสดาของ Porsche แบบว่าไทยแลนด์เลย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าคือแบบเราอาจจะแบบเริ่มเร็วไงเราเริ่มเร็วแล้วเราทำกันบ้านเยอะเมื่อก่อนคือแบบเป็นคนชอบอ่าน
ใช่ผมว่าใช่ ก็คือเสพศึกษาแบบเยอะมากๆก่อนซื้อพี่
ใช่ พี่ เสพมากแบบเมื่อก่อนนี้นั่งเสพคือทำงานว่างปุ๊บก็เสพ
สวัสดีครับ Autobahn Thailand ครับวันนี้ก็อยู่ผมบูมนะครับผมวันนี้ผมมี
สวัสดีครับ
guest พิเศษมากๆที่เอารถมาทำกับเรานะครับผมพี่เต้นครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับเต้นครับ
ครับผมพี่เต้นก็เอาตัว Porsche 987 มาใส่ช่วงล่างนั่นเองครับผม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
เลือกเป็นตัว Bilstein B6
ใช่เป็น B6 ก็คือจะบอกว่ามันโช้คเดิมมันเสีย แตกนะครับแล้วก็
มันซึมแล้วรั่วเลย
ใช่ทีเนี้ยไอ้คันนี้มันมีเขาเรียกอะไรวะ PASM ที่แบบมันปรับโช้คแข็งอ่อนได้
ครับผม
พี่ก็เลยอยากได้แบบเดิมที่ปรับแข็งอ่อนได้ฮะก็เลยอยากจะ
ให้มันกดในรถได้ด้วย
ใช่ก็เลยอยากจะเหมือนอัปเกรดแต่ยังเป็นแบบเดิมอยู่
นึกออกพี่
วันนั้นก็เลยลองโทรมาถามที่ทางโรงพยาบาลเขาบอกว่า เป็น B6 ใช่ไหม Bilstein B6
ใช่เสียบปลั๊กเนี่ยมีปลั๊กอยู่พี่เสียบปุ๊บกดโหมดได้เลยจุดๆ
ใช่มีปลั๊กนี่ ครับ
<laughs> ทำไมเลือกคันนี้มาครับพี่
ก็คือจริงๆอ่ะพี่ตอนแรกพี่มี 99991.1 GTS อยู่แล้วพี่ก็ปล่อยไปแล้วพี่ก็รู้สึกเอ้ยถ้าอย่างนั้นพี่จะไม่มีรถ Porsche ที่มันใช้ได้ทุกวัน
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆมี Cayenne อยู่แต่ว่าก็ยังอยากได้รถ2ประตูที่มันคล่องๆใช้ได้ทุกวันก็เลยมาดูตลาดก็เห็นว่าเฮ้ย
อันนี้อยู่
Cayman 987 มันราคาดีนะมันแบบมันดูคุ้มค่าเพราะว่า ไอเดียแรกก็คือแบบเอ้ยสมมติว่าเราย้อนกลับไปตอนเด็กๆเรามีเงินแค่นี้2
จับ
ล้านกว่าบาทเนี่ยจะซื้อ Porsche มันซื้ออะไรได้บ้าง ก็เห็นไอ้ตัว 987S แม่งแบบมันโอเคแบบในราคาที่จับต้องได้แล้วก็รถมันก็ค่อนข้างน่าจะใช้งานได้อะไรเงี้ยฮะ
987
เราก็เลย
ก็เป็นแบบ daily use
daily use แล้วก็เลยอยากจะทำสไตล์แบบ road warrior คือแบบไปไหนก็ได้ไม่ต้องห่วงว่าจะขูดจะเตี้ยจะติดจะอะไรอย่างเงี้ย
ลูดหมดไปหมด
รูดหมดเอาแบบรูดหมดออกทริปได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เลลี่ได้ Off Road ลุยได้หมด
ใช่ก็คงก็ไม่รู้จะ Off Road ได้ขนาดไหนเพราะช่วงล่างมันยังเดิมอยู่แต่ว่ามันเป็นชุดยกแบบชุดยกจาก
นึกออก
spacer
อ๋อนึกออกพี่
แต่ว่าตอนนี้ก็ถ้าเกิดสมมติว่าไอ้ B6 ตัวนี้พี่แอบเข้าไปอ่านสเปคมันบอกว่า Off Road use ได้ด้วยก็อาจจะเดี๋ยวลองดูความนุ่มความหนืดว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
โอเคครับคุณผู้ชมครับผมก็เดี๋ยวเรามาชมนะครับผมการติดตั้งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่เต้นเนี่ยก็จะพาไปลองรถด้วยนะครับผมแล้วก็ว่า
ครับ ได้
feeling เป็นยังไงนะครับผมแล้วก็อาจจะมี
ครับ
rolling ให้ชมกันนะครับผมถ้าเรามีเวลา
ใช่
ได้ครับผมก็เดี๋ยวไปชมกันเลย ครับพี่ด้วยครับผมก็ ยังไม่เสร็จ
เกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้
<laughs> อีกเหลือนิดหน่อย
เราก็เหมือนได้ลองนะเพราะว่ามันมีรูอะไรเพราะว่า
ครับผม ใช่
ไอ้โช้คเก่าอะสายอยู่ข้างบนโช้คใหม่อยู่ข้างล่าง
ใช่อยู่ล่าง
แล้วก็มีสายต่อมาเมื่อกี้เราก็ลองไล่ดูก็สนุกดี
ก็อย่างที่ได้บอกเลยก็คือต้องวิ่งไปใส่
ฮะ
ABS ขึ้นมาข้างบน
ไม่ไหลเบสเข้าไปก็ซ่อนครับก็
เพราะมันใกล้ดาวปงดาวไปเต็มหมดเลยข้างล่างร้อน
ใช่ใช่ต้องค่อยๆดูไม่เป็นไรหรอกพี่ว่าโอเคลองครั้งแรกก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ขอตัวไปก่อนฝากไว้ด้วย
ได้ครับพี่ ครับผม ได้ครับพี่ขอบคุณมาก
แล้วก็เดี๋ยวไปลองที่งาน Das Treffen เลย
เดี๋ยวจะเป็นนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอที่เดนเฟนนะครับผมก็ เดี๋ยวขอบคุณมากครับ
ได้ครับเดี๋ยวไงพี่ว่าเดี๋ยวไปลองขับที่งานเลยเพราะว่าไม่น่าจะมีอะไรละเรียบร้อย
ได้ครับพี่ เพราะอยากรู้ feel เหมือนกันว่าแบบ feel มันต่างไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่
พี่ก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าตอนที่พี่ขับครั้งแรกก็เป็นโช้คเดิม
อ่า
ฮะโอเคไปงั้นเดี๋ยวเจอกันแดส
ได้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาคุยพี่เต้นกันต่อนะครับผม
กลับมาอีกแล้ว
ใช่เพราะตอนแรกเราจะไปคุยกันที่งาน Das Treffen นะครับผมแต่ว่าประเด็นกว่าจะจับตัวพี่เต้นได้เนี่ยจับได้แต่รถ
ใช่
<laughs> ตัวต้องทำงานอยู่
มันทำงานแบบพอไปถึงแล้วมันวุ่นวายมากต้องขอโทษทีอุตส่าห์นัดกันอย่างดิบดี
ต้องดูแลอีเวนต์นะพี่ต้องดูแลทั้งหมดโอ้
ใช่ฮะ ใช่
โอเคผมก็มาคุยกันต่อนะพี่ผมจะถามคำถามเล็กน้อยนะพี่เป็นสัมภาษณ์นะ
ครับ
พี่เต้นทำงานอะไรอยู่ครับตอนนี้
ที่เป็นผู้กำกับหนังโฆษณาอันนี้คืออาชีพหลัก
ครับ
อาชีพรองก็ทำเกี่ยวกับพวก Porsche ก็คือหนังสือ Das Treffen จัดงาน Das Treffen แล้วก็มีช่อง YouTube
ติดตามด้วยนะฮะทุกคน
ได้ครับ
ช่องยูทูบอะไรพี่
เต้นอูดูโอครับนี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
ตรึงนะจะต่อนะครับผม แล้วก็ทำไมต้องเป็น Porsche ครับผม
คือ Porsche ชอบมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับชอบจากรูปทรงก่อนแล้วพอมาได้ขับได้มีโอกาสมีคนมาให้ขับมาได้ใช้ก็รู้สึกว่ามันยิ่งชอบเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันเป็นรถสปอร์ตที่มันใช้งานได้
ครับพี่
นะครับสองก็คือ feeling ของการขับมันดีมากแล้วก็
handling เลี้ยวเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่
มัน ใช่แล้วก็ทนคือก็ค่อนข้างจะทนไม่ค่อยจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขับ
โอ้
Porsche มันได้เพื่อนด้วยครับที่สำคัญก็คือได้เพื่อนแล้วก็มันไม่หวือหวามากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมก็
ใช้งานได้
ตอนของรถพี่ก็ดุเดือดทุกคันนะ
ก็สนุกสนุกแต่งสนุกสนุก
โอเคพี่รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ที่มีบางคนเขาเรียกบอกว่าพี่เป็นศาสดาของ Porsche แบบว่าไทยแลนด์เลย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าคือแบบเราอาจจะแบบเริ่มเร็วไงเราเริ่มเร็วแล้วเราทำกันบ้านเยอะเมื่อก่อนคือแบบเป็นคนชอบอ่าน
ใช่ผมว่าใช่ ก็คือเสพศึกษาแบบเยอะมากๆก่อนซื้อพี่
ใช่ พี่เสพมากแบบเมื่อก่อนนี้นั่งเสพคือทำงานว่างปุ๊บก็เสพก็คือเข้าคือ ตอนแรกๆตั้งแต่เด็กก็คืออ่านหนังสือก่อน
ครับ
นะฮะอ่านหนังสือหาหนังสืออ่าน magazine ตอนอยู่เมืองนอกก็หา
magazine เหรอพี่
magazine ที่มันเกี่ยวกับ Porsche มาอ่านอะไรเงี้ยแล้วพอมันหลังๆพอมันเริ่มมีอินเทอร์เน็ตแก่แล้วไงเริ่มมีอินเทอร์เน็ตมึงคิดดูเลย <laughs> เริ่มอินเทอร์เน็ตก็ยิ่งสนุกเข้าไปใน forum ถามอ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเริ่มพอเรามีรถเองก็ยิ่งแบบ
มันเหมือนเจอ community เยอะๆขึ้นก็ยิ่งแบบได้เสพเยอะ
ลึก ใช่ก็ยิ่งศึกษาเพราะว่าประวัติของ Porsche ก็สนุกประวัติการแข่งรถก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับผมนะผมก็เลยแบบมันก็เลยได้ข้อมูลมาเยอะก็ผิดบ้างถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
Porsche ในโรงรถของพี่เต้นนะพี่ชอบคันไหนที่สุด
ครับ คันที่พี่ชอบที่สุดคือคันที่น่าจะเก่าที่สุดก็คือคันที่ปีเป็น 911 ปี 1966 เป็น short wheelbase ครับคันนั้นน่าจะเป็นคันที่รักที่สุดขึ้นเหนือล่องใต้กันมานานแล้วคันนั้นก็แบบ
1966 นะฮะ คืออันนั้นก็คือเอาลุยต่างจังหวัดลุยแบบ
ก็ไปคันนั้นนี่คือเมื่อก่อนเอาไปลงแข่งด้วยพวก club race ด้วย track day road trip
ครับ
หมดเลยไปไหนไปกันขับไปถึงมาเลเซียจำได้เลยว่าทำเสร็จวันแรก เสร็จตี 4ยกไปตั้งศูนย์ขึ้น trailer แล้วขับไปมาเลเซียเลย
โอ้โห โอ้ my god บูจุดบูสุด
โอ้แม่งแบบโหดมากสมัยก่อนไม่รู้จิตใจทำด้วยอะไร
ๆน้องส่งคำถามมาว่าพอ Porsche เนี่ยหรือ Porsche เนี่ยเป็นรถหรูอย่าง Cayenne อ่ะพี่เอาเล่นไปเอาทำ Off Road ลุยป่าอะไรเป็นยังไง feel แบบนี้
คือไม่แน่ใจว่ารถหรูแปลว่าอะไรแต่ว่าพี่ซื้อมามันไม่ใช่ราคารถหรู
น่า
<laughs> ถูกป่ะคือ
ราคาพร้อมหมวก
มันรถเก่ามันราคารถเก่า <laughs> แต่ว่าซ่อมราคารถหรูแต่ว่า Cayenne Gen 1อันนี้พูดถึง Cayenne Gen
<laughs> เจน แรกครับพี่ครับผม
1มันคือจริงพี่ไม่ได้เป็นคนริเริ่มคนริเริ่มมันก็คือพวกเมืองนอกเพราะว่าเมืองนอกนี่ถูกกว่าเราอีก
จ้า
คือมันถูกมากรถแบบราคาแบบ 2-3 แสนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือถ้าเท่าที่รู้กันเนี่ยก็คือ
ครับ
Cayenne Gen 1เนี่ยมัน over engineer สำหรับ Off Road มากเพราะว่าเป็นรถ
อืม
SUV คันแรกที่ Porsche ทำออกมา
ก็ใส่เต็ม
เขาแม่งก็ใส่เต็มเลยกะว่าโอ้โหเดี๋ยวคนเผื่อคนแม่งเอาไป
อืม
Off Road มีทั้ง low gear ทั้งบางคันมี option แบบ มี full ล็อกหน้าหลังอะไรเงี้ยแต่ว่า
โอ้
ถ้า option ปกติก็คือ roll cage ล็อกหลังอะไรเงี้ยคือมันเต็มที่มากอ่ะมันก็ทนเพราะว่าพี่ก็ไป หน้าแบบเนี้ยทรงเนี้ยก็ไปทั้งลาว ไปเข้าในโป่งลึกอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาอะไร เขาก็จงกระโจมอะไรก็ขึ้นมาละ
โอ้โหบูแล้วโอเคเอาเข้าคันนี้ดีกว่าทำไมเลือกบิน
Cayman
Bilstein
ก็ตอนนั้นที่เราคุยกันใช่ไหมคือโช้คเดิมมันพังผมพี่ขับจากอู่สีไปที่อู่
ครับ ครับ
WB แล้วโช้คมันพังก็เลยแบบเข้าไป
อืม
search ดูอะไรเงี้ยก็คันนี้มันมี PSM ก็คือมันมีปรับแข็งอ่อนได้
ครับผมเป็นรถไฟฟ้า
ก็เลยอยากจะเก็บตรงนั้นไว้เพราะว่าจริงๆอ่ะก็บอกตรงว่าเราทำทรงนี้เราก็ไม่รู้เราชอบหรือเปล่าหรือว่าถ้าเกิดเราใช้ไปขับแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ได้ดั่งใจหรือว่า
อืม ไปจะกลับลงมาแบนๆหน่อย
เราจะกลับมาแบนใหม่หรือเราจะเปลี่ยนสปริงโหลดลงไปหรืออะไรเงี้ยอย่างน้อยเรามีพื้นฐานของ suspension ที่ดี
อืม
มันก็จะตัดสินใจไม่ยาก
ครับ
ใช่ไหมถ้าเกิดสมมติพี่ไปใส่แบบไม่รู้สิ คือเราไม่ได้คือคันนี้ต้องบอกก่อนว่าทรงอ่ะมันใช่แต่ว่ามันคงไม่ได้แบบเป็นรถ full rally full off road อะไรหรอกมันไปได้แค่นี้แหละ
ฮะ ครับผม
เราก็เอาสนุกสนุกแบบน้ำท่วมแถวบ้านไม่ต้องกังวลใช้หน้าฝนได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าตัดสินใจถูกที่เอาเป็น
แล้วไปดูก็ไปได้เลย
Bilstein B6 แค่นั้นเอาใส่
ครับ
B6 เพราะว่าตอนนี้ตอนลองขับดูเนี่ยหลังจาก Das Treffen เนี่ยก็ได้ลองก็ได้ใช้งานมาเนี่ยก็นุ่ม
โอเคครับพี่
นุ่มโอเค
ตอนแรกผมก็ว้าวเหมือนกัน
นุ่มนุ่มนุ่มแต่
<laughs> ใช่
firm คือต้องบอกว่าถ้าเทียบกับโช้คเก่าอะ
ครับผม
firm กว่าแต่ว่าไม่แข็ง
อืม
เวลาแบบขึ้นคอสะพานก็นิดเดียวแล้วก็บึ้ดไปได้เลยลูดไปได้เลยอะไรเงี้ย
ก็คือรอยต่อมันก็จะเนียนขึ้น
เนียนเลยแบบโอเคเลยก็แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า
ครับผม
firm กว่าเดิมหน่อยนึงแต่ว่าก็ในทางที่โอเคไม่เด้งไม่อะไรหนึบเลย
happy
ลองปรับแข็งดูแม่งก็แข็งจริง <laughs> ก็นั้นก็คง
<laughs> ก็มันเป็น option ที่กดได้
ใช่ก็คงจะเหมาะกับลง track หรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคเราก็มี option นั้นไว้พี่ว่ามันก็ในอนาคตมันก็จะทำอะไรได้ดีกว่า
ฝากผลงานหน่อยพี่เด่น
ก็ผลงานก็มีผลงานโฆษณาบ้างนะครับ แล้วก็ YouTube ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันถ้าชอบเรื่องราวเกี่ยวกับ Porsche Road Trip Lifestyle เกี่ยวกับรถอะไรเงี้ยนะครับ
อีกรอบพี่ช่องชื่อว่า
ชื่อเต้นอูดูโอครับทำกับพี่อู
ครับพี่อู๋
นภัสครับสองคนแล้วก็
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
ครับฝากเข้าไปชมกันด้วยนะครับ
มีงานอื่นไหมพี่ที่ทำเล่นๆ
ก็ไม่มีก็ฝาก Das Treffen ด้วยบางทีเราก็มีใช่ทั้ง
magazine นะพี่
magazine แล้วก็อีเวนต์ครับเราจะมีอีเวนต์
ครับ
pop-up อยู่เรื่อยๆ ก็ผ่านดูผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของ Das Treffen ก็ได้ แล้วก็มีอีเวนต์ใหญ่สิ้นปี Das Treffen ปีนี้ก็จะเป็นปีคราวแล้วเราไปเป็น
ที่ ปี
8 สิ้นปีนี้ก็จะเป็น
ครับมาเป็นข้างเก้า
9 นะครับ จะวันที่ 14 ธันวาเผื่อ บอกไว้ก่อนมันนานแล้ว เดี๋ยวจะลืมแต่ว่าไม่เป็นไร
แต่เราก็ไปเหมือนเดิมครับทุกคนขอบคุณมากๆครับพี่วันนี้
ครับครับขอบคุณมากครับ เยี่ยม
สำหรับนำ Porsche คันนี้เข้ามานะครับผม
ดีเลยครับ
คุณผู้ชมใครสนใจนะครับผม YouTube Channel Facebook IG TikTok นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Autobahn วิวัฒน์ไทยแลนด์นะครับผมแล้วก็สนใจของแต่งโช้คแบบพี่เต้นะครับผมหรือของแต่ง Porsche ต่างๆนะครับผม Line แอด
เดี๋ยว
Autobahn ได้เลยครับ
ขอบอกว่าเร็วมากนะ เพราะว่าตอนนั้นเราต้องพยายามหาโช้คมาใส่เพื่อจะไปงาน Das Treffen ไม่กี่วันเองมาเลยปุ๊บใส่เรียบร้อยจบขอบคุณมาก
ให้ทัน จัดให้ได้ตลอดอยู่แล้วลูกพี่
ต้องขอบคุณมากครับ
โอเคคุณผู้ชมวันนี้ขอลาไปก่อนกับพี่เต้นนะครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ